สวัสดีครับวันนี้ก็ มาทำการ เลือกกิ่งนะครับคัดกิ่ง เพื่อที่จะเตรียมนั่งแดงอุดมทรัพย์นะครับโอ้กว่าเราจะทำได้เนาะนะครับ ก็คือต้นเนี้ยผม พูดก็พูดนะครับผมซื้อต่อมานะครับ ซื้อต่อมานะครับ ซื้อต่อมาเสร็จปั๊บนะครับแล้วผมก็ ต้องมาเลี้ยงก่อนนะครับมาเลี้ยงให้มัน อยู่ในกระถางเนี้ยนะครับ หลายเดือนแล้วนะครับประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับ นะเลี้ยงจนกว่าจะได้เดือนจะได้ยอดอย่างเงี้ยนะครับ พอได้ยอดมันจะแตกออกมาเยอะแยะเลยนะครับแตกมาเยอะแยะเราก็ต้องมาคัดนะครับ มาคัดเอายอดนะครับเอายอดที่แบบว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการนะครับผมนะ อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการแล้วเราก็จะเลี้ยงยอดเนี้ย ให้มันมีความแก่สักหน่อยนะครับตอนนี้มันยอดมันจะอวบนะครับ อวบแล้วมัน อ่อนอยู่นะครับมันอ่อนเกินไปนะครับเราก็จะ เลี้ยงสักหน่อยหนึ่งครับนะ หรือวิธีการทำให้มันแก่ก็คือเด็ดใบข้างๆออกเนี่ยนะครับแต่สักพักหนึ่งมันก็แก่นะครับนี่นะครับอย่างเงี้ยนะได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ยอดขนาดนี้ก็นั่งได้แล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่นั่งนะครับเดี๋ยวรอสักน้อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้คือผม มาคัดกิ่งมันก่อนนะครับ คัดกิ่งออกคัดกิ่งออกนะครับ นะครับแล้วก็ คัดกิ่งออกนะครับแล้วก็ ไอ้ต้นตอเนี้ยนะครับตอนเนี้ยตอนแรกอะผมนั่งแดงอุดมทรัพย์ไว้นะครับ1ยอด2ยอดเนี่ยยอดเมนกับยอดข้างเนี่ยกิ่งข้างนะครับ คราวนี้มัน ผมดูแล้วนะครับ กิ่งมันน้อยเกินนะครับกิ่งมันน้อยเกินตอนแรกมันมีแค่1 2 3นะครับมันน้อยเกินนะครับมันน้อยเกินผมก็เลยตัดนะครับ ตัดอีกนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงกิ่งนะครับเลี้ยงกิ่ง ตัดเพื่อที่ให้เขาแตกกิ่งออกมานะครับกิ่งข้างเนี่ยตัดออกมาแตกออกมานะครับ แล้วก็จะ ทำการนั่งคราวนี้มันก็จะได้หลายยอดแล้วนะครับนั่งตรงนี้1ยอดเดี๋ยวเราก็เลี้ยงให้มันยาวกิ่งนี้ก็เลี้ยงให้มันยาวออกไปนะครับ ยาวออกไปนะครับแล้วก็กิ่งนี้เราก็นั่งตรงนี้เลยนะครับนั่งตรงนี้เลยนะครับ นะยอดข้างหลังนี่เราก็จะนั่งนะครับได้กิ่งหลังนะครับกิ่งหลังนี่เดี๋ยวก็จะเลี้ยงให้มันโตอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็นั่งนะครับแล้วคราวนี้แต่ละยอด คราวนี้ปัญหาของมันก็คือว่า สมมุติว่าเรานั่งตรงนี้เสร็จไหมใช่ไหมครับ คราวนี้เราต้องเลี้ยงยอดฝั่งนี้นะครับเลี้ยงยอดฝั่งนี้ให้มันยาวออกมาเพื่อที่จะขยายทรงพุ่มเนาะนะครับไม่ใช่ให้ยอดเนี้ยยาวกว่ายอดล่างนะครับเราต้องเลี้ยงให้ยอดล่างยาวกว่ายอดข้างบนนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับคราวนี้กว่าจะได้ขายกว่าจะได้จำหน่ายนะครับ มันก็ต้องใช้เวลานะครับทั้งยารักษาโรคทั้ง ให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนนะครับ บำรุงนะครับผมนะกว่าจะได้จำหน่ายนี่ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนแล้วครับนะ แต่โคนใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับหนักตึ้งเลย ส่งก็คงจะส่งไปรษณีย์อย่างเดียวนะครับค่าส่งไปรษณีย์นี่มันจะแพงกว่า ค่าส่งของแฟตของเบสนะครับผมเพราะว่าไปรษณีย์นี่มันเป็นจะส่งแบบ EMS ส่งต้นไม้นะครับผมนะเดี๋ยวก็ทำให้เสร็จก่อนนะครับแล้วพอมันเสร็จแล้วเราค่อยว่ากันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า ถ้ามีคนถูกใจก็ค่อยว่ากันเนาะนะครับ นะครับนี่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแฟนซีนะครับอันนี้ผมคัดตองมาเป็นแฟนซี นะครับแฟนซีผมก็จะเลือกกิ่งนะครับ ผมตัด เรียบร้อยนะครับก็คือคัดกิ่งมานะครับอันนี้ทำเป็นแฟนซี คือ กิ่งเนี้ยนะครับตอนแรกอ่ะ มันไม่สมบูรณ์นะครับผมก็เลยว่ามันจะนั่งตัวนี้เลยอ่ะมันยังไงอยู่นะครับมันได้น้อยกิ่งผมก็เลยตัดนะครับตัดเพื่อที่จะเลี้ยงกิ่งออกมานะครับ ก็ได้แล้วผมก็คัดออกมาที่จริงมันมีกิ่งเยอะนะครับ1 2 3 4มันแตก5แตกออกมา6นะครับผมก็คัดเอาแต่กิ่งแบบว่าดูแล้วมันจะได้ทรงพุ่มนะครับ คัดออกมานะครับ เพื่อที่จะนั่งอาจจะนั่ง เสน่ห์มายา นะครับผมเพราะว่ามันเป็นแฟนซีอยู่แล้วนะครับเราก็หาเสน่ห์มายามานั่งนะครับ อันนี้มันมีคาราเมลด้วยนะต้นนี้นะมีคาราเมลดอกสวยต้นนี้นะครับมีหลายต้นนะครับ อีกต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่นี้ยังไม่ได้นั่งนะครับ ต้นใหญ่นี้ก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับเลี้ยงดู ไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นรากทองอยู่เลยนะครับ บอกแล้วนะครับชวนชมของผมเนี่ยมัน นะครับ มันจะเป็นรากทองเยอะนะไม่รู้เป็นไรพอเอามาตอนแรกมันก็ยังเป็นรากธรรมดาแหละครับแต่พอมาเอามาถึงผมนะครับ ผมก็เลี้ยงธรรมดานี่แหละแต่ มันจะเป็นรากทองซะเยอะนะครับ เป็นเส้นเล็กเส้นน้อยออกมานะครับเนาะ ต้นนี้มัน ผมว่ามันสวยนะครับดูมันโค้งมากิ่งมันยาวนะครับกิ่งมันยาวแล้วมันก็โค้งออกมาอย่างเงี้ยนะครับตอนแรกมันจะเป็น เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ กาบมันจะเป็นเนี่ยคราวนี้ผมเลี้ยงจนเห็นไหม เลี้ยงจนว่าแผลมันหายนะครับมันจะลอกสะเก็ดออกมานะครับเนี่ย ตอนแรกมันเป็นด้านๆเป็นรอยแดดเผารอยอะไรเนี่ยนะครับคราวนี้พอผิวมันแตกนะครับมันก็ลอกสะเก็ดออกมาอย่างเงี้ยนะครับ นะ ก็คือไม้สมบูรณ์นะครับไม้สมบูรณ์ แต่ยังไม่ได้นั่งตัวนี้นะเป็นดอกธรรมดาอยู่นะครับเห็นไหม นะครับ ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ต้นนี้ผมว่ามันสวยด้วย สวยด้วยกิ่งของมันนะครับพอมันยาวนะครับมันก็จะโค้งงอมันได้อารมณ์ว่างั้นเถอะ คล้ายๆกับว่าไม้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีความอ่อนช้อยนะครับมันจะมองแล้วมันจะอ่อนนุ่มอ่อนหวานได้อารมณ์ได้ความรู้สึกนะครับแต่ถ้าแข็งกระด้างเกินไปนะครับเป็นทื่อๆเกินไปนะครับมันก็ ก็ได้อีกแบบหนึ่งเนาะถ้าแข็งทื่อเกินไปก็เป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดไม้เล็กอ่ะไม้เล็กมันจะให้อ่อนช้อยมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ คล้ายๆกับว่าไม้เล็กเราก็มองที่ทรงพุ่มนะครับขอให้ได้เป็นทรงพุ่มน่ารักน่ารักนะครับก็โอเคนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะโค้งงอโค้งอะไรของมันนะครับ แค่มองยังไม่ได้เสียบเลยผมก็มองความสวยของมันแล้วนะไม่รู้ว่าใครจะมองสวยไม่สวยนะแต่ผมว่ามันสวยนะครับ นะ โอเคครับผมวันนี้ก็มา อัปเดตนะครับก็คือ ว่าเม็ดที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยไม่ได้ใช่เป็นเพราะอะไรนะครับก็ทำตอบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับนะ ก็ เวลาทำก็คือ จะทำให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเราทำให้มันสวยๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอเวลาขายนะถ้ามันสวยจริงอ่ะเดี๋ยวก็มีคนซื้อเองนะครับแต่ถ้ามันไม่สวยนะครับ ลดราคา เท่าไหร่ <laughs> ก็ไม่เอานะครับเนาะไม่สวยไม่มีดอกเนี่ยนะครับนะโอเคครับผมจากช่อง Bakhthong channel เด้อนะครับก็ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ ใครยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากไปด้วยเด้อนะครับฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็จะมี สาระเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากท่านนะครับนะครับไม่มากก็น้อยเนาะนะครับอาจจะลงคลิป นานๆลงทีนะครับเพราะว่าถ้าเราลงทุกวันนี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาลงบ้างนะครับเนาะอาจจะประมาณสัก 3-4 วันลงทีนึง2 วันลงทีนึงนะครับแต่ก็ลงนะครับผมเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ